โอ้เธอพาหนูมากินข้าวนอกบ้านสภาพแบบเนี้ยนะหนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จอ่ะเนี่ย
เออ ให้มันเป็นดินเนอร์
เธอพาหนูมากินอะไร
ไม่รู้ว่าแลนอะไรนะ
ร้านใหม่เหรอ
เอออันใหม่
โอ้ย ลองสะดุดนะ หอมหมูอ่ะ
อืม
นั่งตรงไหนดีอ่ะ
ตรงไหนด้วยไปซูมไหม
ฝั่งโน้นนะ
อืมตรงนู้นดีกว่า
ฝั่งโน้น
เออ
นั่งกินกันแล้วมีคนมา ดีอ่ะ
ดีไหมบรรยากาศดีไหมดังไก่อ่ะ
ก็ไม่ไกล
มา
นิดเดียว
อืม เห็นไหมอาหาร
นี่เราสั่งเมนูอาหารเมนูเขาน่ากินมากเลยนะคะทุกคนมีหมูกระทะหมูจุ่มด้วยแต่เราไม่ได้สั่งเราสั่งอย่างอื่นแล้วเราก็เขียนเมนูเสร็จแล้วเราก็บีบไก่เรียกเขา
อืม
แบบนี้แต่เขาก็จะเดินมา ถ้าเราอยากเขามาไวๆเราก็บีบ
อืมอะไรอาหารมาแล้วเธอ
นี่เรากินอาหารบ้านๆยำไข่ดาวของโปรดป๊าแต่ยำน้ำยำเขาน่ากินมากเลยนะ เนี่ยน่ากินแล้วก็อันนี้หมึกนึ่งมะนาวของหนูหนูยังไม่เห็นตัวหมึกเลยอุ้ยหมึกเด้งอยู่อุ้ยมีไข่หมึกด้วย
โอ้โหดูดิ มันเด้ง
หอม อ่ะกินข้าวอ่ะหิว
อะไรเธอ
น่ากินจัง
อะไรอ่ะ
ของเธอเหรอ
อืมของข้า
เราสั่งมาปูผัดผงกะหรี่หนูขอกินด้วยนะ
ปู ได้นี่ก็หมดแล้วนี่ก็หมดแล้วอือ
บ้าอยู่นี่อีกตัวนึง
เหรอ หนาววะที่เนี่ย
หนาว
เพชรบูรณ์ หนาวมาก